เวียร์ ศุกลวัฒน์พาลูกกลับบ้านที่ขอนแก่น คุณปู่ดีใจมากที่ได้เจอหลานสาว ทำเอาคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ถึงกับดีใจ เพราะว่าได้พาครอบครัวกลับบ้านที่ขอนแก่นพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งภรรยาวิกกี้และลูกสาวตัวน้อยน้องวิลิน โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้โพสต์ภาพโมเมนต์ครอบครัวสุดอบอุ่น พาลูกสาวตัวน้อยน้องวิลินไปหาคุณปู่ที่ขอนแก่นในรอบปีพร้อมกับภรรยาวิกกี้ซึ่งเป็นการรวมตัวกันสามเกณฑ์และได้ถ่ายรูปโมเมนต์ดีลงโซเชียลพร้อมกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่าสามเกณฑ์สามคนมารวมตัวกันครับ ดีใจมากที่ได้พาครอบครัวกลับบ้านขอนแก่น คุณปู่ดีใจมากๆ เราสามคนก็มีความสุขมากๆครับ กลับครั้งนี้น่าจะได้อยู่รับลมหนาวที่ขอนแก่นยาวๆเลยครับและแฟนๆที่ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นอ้าน่ารักมากค่ะ คุณปู่คงดีใจที่ได้พบหลานสาวมาหาแอบเห็นมีสติ๊กเกอร์แปะคุณปู่ด้วยน่ารักที่สุดเลยค่ะ คุณปู่ดีใจเลย วิลินมาอยู่ด้วยนาน ขอให้คุณปู่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแล้วอบอุ่นจังค่ะ ครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นสามเกณฑ์ลงตัวที่สุด ขอให้ปู่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆเลย รูปสุดท้ายตะมุตะมิมากค่ะ น่ารักจัง ขอให้คุณปู่วีระและน้องวิลินสุขภาพแข็งแรงนะคะ และงานนี้ยังบอกเพิ่มเติมอีกว่าหนูวิลินคือคุณปู่และคุณปู่ก็คือหนูวิลินพิมพ์เดียวกันมากๆ พ่อมีเสื้อเฮียทุกคอจริงๆ แฟนคลับลูกชายตัวยงน่ารักมากๆ คุณปู่คงจะดีใจมากๆ ดูแล้วอบอุ่นจังเป็นต้นค่ะ ก็เรียกว่าเป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่สวย มีความสุขน่ารักมากๆนะคะสำหรับครอบครัวที่อบอุ่น เวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาและลูกสาวนะคะ ถือว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมาก เป็นครอบครัวที่แฮปปี้อยู่ตลอดเวลา โดยเราจะเห็นโมเมนต์ของพวกเขาผ่านทางโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง เรียกว่าเป็นครอบครัวแสนสุขเลยค่ะ เราไปชมภาพน่ารักน่ารักของพวกเขาพร้อมๆกันเลยนะคะ